สวัสดีครับผมเพื่อนชาว ohmhayo นะครับอยู่กับผมโอมเช่นเคยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ในรายการรีวิวมังงะนะครับผม อี พี ที่เท่าหน้าจอ อี พี ที่บนหน้าจอเลยครับผมวันนี้ลิ้นค่อนข้างพันนิดนึงนะ โอเคนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณเอ่อสามทุ่มเนาะก็เรียกได้ว่าเป็นการเขาเรียกอะไรอัดคลิปตอนกลางคืนนะครับผมซึ่งปกติช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาจะอัดคลิปตอนกลางวันนะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มฝึกงานมาที่เรียบร้อยนะครับจันทร์ถึงศุกร์เลยเนาะก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับและคือความจริงอ่ะผมอยากลงคลิปประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมทำให้ผมเนี่ยต้องอัดวันศุกร์เนาะซึ่งมันแบบดึกมากนะครับผมแล้วก็มีเวลาตัดต่อแบบน้อยมากนะครับคลิปอาจจะไม่ได้ตัดต่อเยอะอะไรเนาะอาจจะเป็นการพูดคุยกันเป็นหลักนะครับผมโอเคนะครับผมรีวิวมังงะ อี พี นี้เนาะเรียกได้ว่าเป็นรีวิวมังงะได้เต็มปากไหมผมคงบอกว่าไม่น่าจะใช่นะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาบอกความรู้สึกเป็นหลักมากกว่านะครับว่าการที่ผมเนี่ยได้มาอ่านมังงะยูริครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะที่ช่วยกันแนะนำมังงะแนวยูริกันมาเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นที่หน้าจอเนาะสัญญานะครับผมว่าจะตามแน่นอนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวมาตามเรื่อง Citrus กันต่อกันก่อนแล้วกันนะ โอเคนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับผมที่ผมจะมา บอกความรู้สึกนั่นก็คือเรื่อง Citrus นั่นเองนะครับผมเรื่อง Citrus เนี่ยเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าผมเนี่ยได้ยินมานานมากๆแล้วนะครับตั้งแต่ตอนที่ผมเข้าวงการใหม่ๆเลยนะเรื่อง Citrus เนี่ยคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นมังงะแนวยูริเนาะยูริก็คือผู้หญิงชอบผู้หญิงนะครับซึ่งปกติเนี่ยผมเป็นคนไม่อ่านแนวยูริเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ anti นะแค่ไม่อ่านนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอ่านแล้วผมไม่อินนะอ่ะแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นช่องเรานะครับผมเคยมีรีวิวมังงะวายก็แล้วนะครับแนวทุกแนวผมมีรีวิวในช่องหมดแล้วนะครับสามารถไปย้อนดูกันได้เลยนะเพราะฉะนั้นนะครับผมเราจะพลาดแนวยูริได้ยังไงถูกไหม <laughs> นะครับผมแฟนคลับก็พิมพ์มาด้วยนะครับผมว่าเอออยากให้รีวิวแนวยูริผมก็รับรองครับจัดให้แน่นอนครับผมทำตามคนดูอยู่แล้วนะ <laughs> นะฮะถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะโอเคนะครับผมก็สำหรับเรื่อง Citrus นะครับเรื่องที่ผมจะมาบอกความรู้สึกวันนี้เนาะเป็นมังงะยูริเรื่องแรกที่ผมอ่านเลยนะครับเรื่องนี้นะครับผมอยู่ในหมวดหมู่ของโรแมนติกสิบแปดบวกราคาแปดสิบห้าบาทนะครับโอเคเป็นมังงะของทางค่ายเซนชูเนาะซึ่งเซนชูเนี่ยเอาจริงๆนะครับในคลังบ้านผมเนี่ยผมเรียกได้ว่าผมมีมังงะแบบน่าจะสอง สองสามพันเล่มบวกๆแล้วนะครับบอกเลยว่าเซนชูเนี่ยเป็นมังงะที่ผมมีค่อนข้างที่จะไม่เยอะนะ <laughs> มีแบบนับเรื่องได้นะครับว่ามีกี่เรื่องเนาะเอาเอาจริงๆเซนชูเนี่ยผมไม่น่าจะเกินยี่สิบเรื่องแน่นอนนะครับสำหรับเซนชูเนาะเผื่อๆไม่เกินสิบห้าเรื่องด้วยนะ <laughs> เซนชูเพราะว่าผมรู้สึกว่าเซนชูเนี่ยมังงะเขาจะค่อนข้างแบบเรียกว่าอะไรดีคือไม่ค่อยได้โปรโมทดีกว่าใช้คำว่าไม่ค่อยได้โปรโมทเนาะทำให้ผมเนี่ยไม่รู้ว่าเรื่องไหนเนี่ยมันแบบมันดังมันสนุกอะไรยังไงบ้างนะครับก็จะมีแบบเรื่องบางเรื่องที่ผมแบบซื้อมาอ่านขำๆแล้วผมก็ดันชอบนะเช่นใครว่าสาวเจ้าจะลุกไม่ได้นะครับผมเรื่องนั้นนี่คือ god tier ผมเลยนะฮะสำหรับค่ายเซนชูเนาะและเรื่อง Citrus นี้ก็อยู่กับค่ายเซนชูเช่นกันนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยใช้เป็นกระดาษถนอมสายตาด้วยนะครับผมแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะครับผมที่ผมค้นพบของกระดาษอันนี้นะครับก็คือ <laughs> โคตรเหม็นเลย นะครับผมตอนผมอ่านนี่คือผมต้องเอาแบบหนังสือแบบอยู่ไกลๆแบบหน้าตัวเองมากๆนะครับเพราะว่ามันเหม็นนะครับผมผมไม่รู้นะครับว่า citrus ของคนอื่นเนี่ยกลิ่นเป็นยังไงนะแต่ว่าเล่มของผมเนี่ยเหม็นมากเลยนะครับไม่เหลืองนะแต่เหม็นมากนะฮะโอเคเรามาดูรูปเล่มภายในกันก่อนดีกว่านะครับ ข้างในก็จะล้นๆแบบนี้เลยนะครับส่วนปกก็ตามสไตล์เซนชูครับผมมันเป็นปกแบบกระดาษแบบบางๆเลย นะครับ โอเคเรามาบอกเนื้อเรื่องย่อคร่าวๆหน่อยแล้วกันนะครับเหมือนเดิมนะช่องผมจะไม่ spoil นะครับจะพยายามอ่าบอกแค่แก่นเนื้อเรื่องของมันนะครับผมว่ามันจะดำเนินเนื้อเรื่องยังไงเนาะแต่หลายคนที่ดูช่องผมก็คงจะเคยอ่านเรื่องนี้กันแล้วมั้ง <laughs> นะครับเพราะว่าผมเรียกได้ว่าเป็น citrus นี่เรื่องที่แบบดังมากๆแล้วนะครับโอเคนะฮะเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือมันจะมีผู้หญิงนะครับเป็นตัวดำเนินเนื้อเรื่องหลักนะนั่นก็คือยูสึนะครับผมอ่ายูสึคนนี้เนาะยูสึเนี่ยเป็นนางเอกของเรื่องเลยก็ว่าได้นะครับเป็นสาวแก้วเนาะที่เรียกได้ว่าทำตัวแบบพูดกับเพื่อนตลอดนะครับผมว่าตัวเองเนี่ย <laughs> เคยได้กับผู้ชายแล้วเคยอะไรแบบนั้นมาหมดแล้วนะครับก็คือพยายามทำตัวรู้สึกว่านั่นแหละพยายามทำตัวให้ตัวเองแก้วนะครับแต่ความจริงตัวเองก็คือยังสดใสอยู่นะครับผมยังไม่เคยมีความรักยังไม่เคยมีอะไรเลยเนาะนะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยนางเนี่ยก็ต้องย้ายโรงเรียนนะครับอ่าซึ่งการย้ายโรงเรียนเนี่ยก็คือแต่ก่อนเนี่ยนางอยู่โรงเรียนสหนะก็คือมีชายหญิงทั่วไปนะครับแต่ว่าโรงเรียนที่นางย้ายมาใหม่เนี่ยเป็นโรงเรียนหญิงล้วนนั่นเองนะครับ <laughs> นะฮะซึ่งโรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยนางก็เลยคิดนะครับผมว่าคงหาความรักไม่ได้หรอกนะครับไม่ต้องโชว์ความสวยให้ใครดูเนาะประเด็นมันก็มาตั้งแต่วันแรกเลยนะครับก็คือวันที่นางมาถึงเนี่ยนางก็โดนผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมชื่อว่าเมย์นะครับผมอ่าอันนี้ก็จะเป็นนางเอกของเรื่องอีกคนหนึ่งนะครับเมย์เนี่ยเป็นประธานนักเรียนเนาะซึ่งเป็นคนที่เคร่งในเรื่องของกฎระเบียบมากๆซึ่งแตกต่างกันจากยูสึโดยสิ้นเชิงเลยนะเรียกได้ว่าแบบเป็นคนละขั้วเลยนะครับก็คือจะมี feel แบบให้กลิ่นอายของลูกคุณหนู perfect ทุกอย่างหน้าตาสละสลวยอะไรแบบนี้เลยนะครับซึ่งโรงเรียนเนี้ยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นกฎของลูกคุณหนูเลยก็ว่าเนาะ <laughs> ลิ้นพันซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีกฎของลูกคุณหนูแบบเต็มไปหมดเลยนะครับนั่นก็คือห้ามแต่งหน้าห้ามวิ่งบนทางเดินห้ามทำผมห้ามปลดกระดุมห้ามอะไรทุกอย่างไปหมดเลยนะครับผมสำหรับโรงเรียนนี้เนาะซึ่งนางเอกของเราเนี่ยก็เลยคิดว่าเออเนี่ยจบแล้วนะครับผมมาโรงเรียนนี้คงไม่มีความรักคงไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับผมจนกระทั่งนะครับได้เจอกับชายหนุ่มคนนึงเนาะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอาจารย์สุดหล่อนะครับผมของโรงเรียนหญิงล้วนแห่งนี้นะ นางเอกเราเนี่ยหรือว่ายูสึเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเออตกหลุมรักรอบที่ล้านนะครับ <laughs> อาจารย์หล่อขั้นเทพอะไรประมาณนี้เนาะแต่แล้วนะครับผมการใช้ชีวิตประจำวันของนางเอกเรานะครับผมก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งนางนะครับผมได้ไปเห็นเข้ากับสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คืออาจารย์สุดหล่อของเราเนี่ยกำลังจูบกับประธานนักเรียนนั่นเองนะครับอ่า เนื้อเรื่องมันจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นี่แหละนะครับผมก็คือเป็นการจูบที่แบบเรียกได้ว่าแบบดูดดื่มมากๆนะครับดูหน้าตาของประธานนักเรียนเราครับ เนาะแล้วก็เห็นนางเอกด้วยนะครับและทีนี้นะครับผมเรื่องไม่คาดฝันเนาะก็ได้เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือแม่ของยูสึเนี่ยเรียกได้ว่าประมาณว่าแต่งงานใหม่ดีไหมเรียกได้ว่า ผมขออนุญาตเรียกว่าแต่งงานใหม่แล้วกันเนาะกับผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมซึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีลูกนะครับผมซึ่งก็คือประธานนักเรียนนั่นเองนะครับอ่าซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยครับผมก็คือจะเป็นอะไรประมาณนี้เนาะก็คืออยู่บ้านเดียวกันนะครับผมระหว่างสาวเย็นชานะครับกับสาวแก้วของเรานะครับผมซึ่งความจริงแล้วเรียกได้ว่าใสซื่อมากๆเลยนะครับสาวแก้วคนนี้ทีนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะทีนี้นะครับจุดพลิกผันของเรื่องเลยนะครับผมเรียกได้ว่าแบบเป็นจุดไคลแม็กซ์ของต้นเรื่องนะครับผมของต้นเล่มเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือนางเอกเราเนี่ยนะครับทนกับความเย่อหยิ่งของประธานนักเรียนไม่ได้เนาะก็เลยกวนตีนนั่นแหละนะครับผมง่ายๆเลยนะฮะแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับผมก็ได้เกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับนั่นก็คือ นี่ครับขออนุญาตปิดปากด้วยการจูบแม่งเลยแล้วกันนะ นะครับผมขออนุญาตปิดปากด้วยการจูบเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องต่อจากนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเออหลังจากที่ผมอ่านไปนะครับเรื่องนี้เนี่ยมีการดำเนินเนื้อเรื่องที่โคตรไวเลยนะฮะซึ่งถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบนะแต่ถามว่าผมฟินไหมเนี่ยกลางๆแล้วกัน <laughs> คือเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยว่ากลิ่นอายของความตับเนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับความตับก็คือแบบปวดตับนั่นแหละนะครับคือเอาจริงๆทุกคนที่ดูช่องผมหรือว่าดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะเคยอ่าน Citrus กันมาอยู่แล้วใช่ไหมซึ่งผมเนี่ยได้แบบเบิกเนตรนะครับผมแนวยูริด้วยเรื่องนี้นะก็โดยส่วนตัวผมเนี่ยความรู้สึกของผมนะครับก็คือเอาจริงๆพวกฉากจูบของตัวละครเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเฉยๆนะเอาจริงๆคือหลายคนอาจจะชอบนะครับแต่ว่าผมดูแล้วผมก็ไม่ได้อินขนาดนั้นอยู่ดีนะครับอ่ะก็ต้องขออภัยชาว Citrus หรือว่าชาวยูริด้วยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับแนวนี้ก็ได้นะ <laughs> นะครับแต่ว่าก็จะพยายามลองอ่านดูนะครับผมเผื่อเล่มสองเล่มสามมันจะทำให้ผมเนี่ยอินได้มากกว่านี้เนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเล่มหนึ่งเนี่ยถามว่ามันสนุกไหมเนื้อเรื่องมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือเป็นแนวประมาณว่าต้องมาอยู่ในบ้านเดียวกันนะครับผมกับคนที่เรียกได้ว่านิสัย contrast กันสุดๆนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยนะครับผมเอาจริงๆจุดที่ผมชอบของเรื่องนี้อย่างหนึ่งเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ทำให้ผมเนี่ยอ่านจบได้แบบเร็วมากๆเลยนะครับนั่นก็คือการดำเนินเนื้อเรื่องของมันนั่นเองนะครับคือ Citrus เนี่ยเข้าใจเลยนะครับว่าทำไมถึงกลายเป็นมังงะยูริที่เรียกได้ว่าดังเป็นอันดับต้นๆเนาะเพราะว่าการดำเนินเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยมันไวมากเลยนะครับผมเรียกได้ว่ามันมันมันไวนะฮะแล้วก็มีความแบบเปลี่ยนแปลงของนิสัยของตัวละครแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครเนี่ยได้เร็วมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากของที่ว่านางเอกโดนจูบเข้าไปแล้ว <laughs> ตั้งแต่ครึ่งเล่มไม่ถึงครึ่งเล่มด้วยตั้งแต่แบบหนึ่งส่วนเจ็ดของเล่มแรกเนี่ยรู้สึกว่ามันเร็วดีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือดำเนินเนื้อเรื่องเร็วมากๆเลยนะฮะจนจบเล่มหนึ่งเลยนะซึ่งผมก็คงจะตามต่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่กี่เล่มจบเองนะครับก็คงจะตามต่อนะแล้วก็มีภาคพลัสด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะลองตามอ่านให้จบแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่อง Citrus เนาะแล้วก็ เล่มหนึ่งเนี่ยอาจจะรีวิวได้แค่นี้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็มีแค่นี้นะครับเล่มหนึ่งมันยังอ่านแค่เล่มหนึ่งไปมันก็ยังบอกอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับก็คือบอกได้เพียงแค่ว่าตัวละครของแต่ละตัวละครเนี่ยผมรู้สึกยังไงอะไรยังไงนะครับซึ่งความรู้สึกของผมก็จะมีอะไรประมาณนี้เนาะหลังจากที่ได้อ่าน Citrus เล่มหนึ่งจบไปนะครับส่วนใครนะครับผมที่อยากแนะนำแนวยูริที่คิดว่าโดนกว่า Citrus เนี่ย <laughs> นะครับผมสามารถแนะนำกันมาได้ในคลิปนี้เพิ่มเติมได้อีกนะครับผมแต่ว่าสำหรับคอมเมนต์ของคลิปที่แล้วนะครับที่แนะนำเข้ามาผมจะตามแน่นอนเนาะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่แล้วกันนะครับผมช่วงนี้ฝึกงานนะฮะก็เดี๋ยวอาจจะตามสั่งตามไปซื้อตามร้านอะไรอย่างนี้นะครับโอเคส่วน Citrus เล่มหนึ่งก็จบประมาณนี้นะครับผมที่ผมอ่านมาเนาะความรู้สึกก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับโอเคก็กิจกรรมนะครับผมฉลอง แปดพัน sub นะครับจะเป็นคลิปต่อไปนะฮะจะพยายามลงให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับผมสำหรับกิจกรรม แปดพัน sub เนาะก็คลิปต่อไปนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับชาวติดตามของ ohmhayo นะครับจะมาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับบอกเลยว่ากติกาง่ายนิดเดียวนะครับผมสามารถลุ้นรับรางวัลกันได้เลยนะครับรางวัลจะเป็นอะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันในคลิปหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้รู้นะเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย วู้